อัตโนประวัติ พระราชนิโรธรังสี คัมภีรปัญญาวิสิทธิ์ หลวงปู่เทศเทศรังสี เสนอ ตอนที่หนึ่งชาติภูมิ หลวงปู่เทศเทศรังสี ท่านได้เขียนประวัติของท่านเอาไว้ว่า เดิมชื่อเทศ สกุลเรี่ยวแรง เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2445 เวลาประมาณ 9 นาฬิกา ปีขาน ณ บ้านนาสีดา ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี บิดาชื่ออุสามารดาชื่อครั่ง อาชีพทำนา ทั้งสองเป็นกำพร้าพ่อด้วยกัน ซึ่งได้อพยพมาคนละถิ่น คือบิดาอพยพมาจากอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย มารดาอพยพมาจากเมืองฝาง บัดนี้เป็นตำบลขึ้นอำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วได้มาแต่งงานกัน ณ บ้านนาสีดา ตั้งหลักฐานทำมาหากิน จนกระทั่งบัดนี้มีบุตรธิดาร่วมกัน10 คนคือ 1. คำดีเรี่ยวแรง 2. อานปราบพล 3. เด็กชายแกนเรี่ยวแรง 4. เด็กหญิงใครเรี่ยวแรง 5. นางแนนเชียงของ 6. นายเปลี่ยนเรี่ยวแรง 7. นางนวลกล้าแข็ง 8. พระเจตขันติโก 9. พระราชนิโรธรังสีคัมภีรปัญญาวิสิทธิ์ 10. นางทูบดีมั่น เมื่ออายุได้9 ขวบ ได้เข้าวัดไปเรียนหนังสือไทยและหนังสือพื้นเมือง หนังสือธรรมแลของกับเพื่อนๆ พระเณรเป็นอันมากที่วัดบ้านนาสีดานี้เอง โดยพี่ชายคนหัวปี ซึ่งยังบวชเป็นพระอยู่เป็นผู้สอน และสอนตามแบบเรียนประถมกอกา มูลบทบรรพจิต เล่าเรียนอยู่3 ปี แต่ไม่เก่ง เพราะเราชอบเล่นมากกว่าเรียน สมัยนั้น โรงเรียนประชาบาลยังขยายไปไม่ทั่วถึง พี่ชายเราคนนี้แกบวชแล้ว ชอบเที่ยวหาประสบการณ์ต่างๆ และจำแม่นเสียด้วย เมื่อแกไปได้เรียนหนังสือไทยมาจึงนำมาสอน มีพระเณรและเด็ก มาเรียนด้วยเป็นอันมาก จนบางคนมาเห็นเข้าถามว่า เป็นโรงเรียนหรือ พวกเรามิใช่เรียนแต่เฉพาะหนังสือไทยเท่านั้น สวดมนต์หนังสือธรรมขอม พวกเราก็เรียนควบคู่กันไปด้วย เราเรียนอยู่3 ปี จึงได้ออกจากวัดไป เพราะพี่ชายเราลาสิกขา เพื่อนๆนักเรียนของเราโดยมาก ก็ออกจากวัดไปด้วย เพราะไม่มีใครสอนหนังสือต่อ ถึงแม้เราจะออกจากวัดไปแล้วก็ตาม ชีวิตของเราคลุกคลีอยู่กับพระเณรในวัดโดยส่วนมาก เนื่องจากพี่ชายของเราสึกออกไปแล้ว พระที่เป็นสมภารอยู่ที่วัดไม่มี มีพระอาคันตุกะมาอยู่เป็นครั้งคราว เราเองต้องเป็นสื่อกลางระหว่างพระกับชาวบ้าน รับใช้เป็นประจำ เข้าไปประเคนสำรับ เย็นตักน้ำกรองน้ำ เก็บดอกไม้ถวายท่านบูชาพระ พระมามากน้อย อาหารไม่พอ เราต้องวิ่งบอกชาวบ้าน เราปฏิบัติอยู่อย่างนี้มาเป็นอาจิณวัตรตลอด6 ปี บิดามารดาของเราก็สนับสนุนเราอย่างเต็มที่ ที่เราปฏิบัติพระ ท่านยิ่งเพิ่มความรักใคร่ให้แก่เรามากขึ้น เมื่อถึงเวลาเห็นเราช้าอยู่ ท่านจะต้องเตือนเสมอ ไม่ใช่แต่บิดามารดาของเราเท่านั้น ที่เห็นเราปฏิบัติพระได้เป็นอย่างดี แม้ชาวบ้านก็ดูเหมือนรักและเอ็นดูเราเป็นพิเศษ จะเห็นได้ในเมื่อมีกิจอะไรเกี่ยวข้องกับวัดกับพระแล้ว จะต้องตามเรียกหาเราเสมอ ตอนนี้เรารู้สึกสนใจเรื่องบาปเรื่องบุญขึ้นมาก สงสัยและขัดข้องอะไร มักไถ่ถามบิดาเสมอ บิดาก็มักจะสนใจในเรามากขึ้น ตอนกลางคืนเวลาว่าง ท่านมักจะสอนให้รู้คติโลกคติธรรมเสมอ เรายังจำคำสอนของท่านไม่ลืม ท่านสอนว่า เกิดเป็นลูกคนชาย อย่าได้ตายร่วมเร็ว เร็วคือป่าช้า หมายความว่า เกิดเป็นลูกผู้ชาย ต้องพยายามขวนขวาย หาความรู้วิชานอกบ้าน ถึงแม้จะตาย ก็อย่าได้มาตายบ้านเกิด คติของท่านนี้ถูกใจเรานัก เพราะเรามีนิสัยชอบอย่างนั้นอยู่แล้ว เมื่อเราถามท่านว่า ผู้บวชกับผู้ไม่บวชทำบุญ ใครจะได้บุญมากกว่ากัน ท่านตอบว่า ผู้บวชทำบุญเท่าโป้มือ ได้บุญเท่าสองกำปั้น แล้วท่านชูกำปั้นให้ดู ผู้ไม่บวชทำบุญเท่าสองกำปั้น ได้บุญเท่าหัวโป้มือ เราได้ฟังท่านก็เต็มใจ ทั้งที่ยังไม่ทราบคำอธิบายของท่าน เพราะนิสัยของเราชอบสมณเพศอยู่แล้ว เรายังจำได้อยู่ เมื่อเราเข้าไปอยู่วัดใหม่ๆไปที่วัดแห่งหนึ่งกับพี่ชาย เห็นสามเณรรูปหนึ่งผู้มีมารยาทดีเข้าแล้ว มันนึกให้เลื่อมใส เจือด้วยความรักมากในสามเณรรูปนั้นเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเดินเหิน ไปมาทำธุรกิจใดๆก็ตาม สายตาของเราจะต้องจับจ้องสายไปตามแกทุกขณะ ยิ่งเพ่งก็ยิ่งน่ารักน่าเลื่อมใสขึ้นเป็นลำดับ เวลากลับมาแล้วภาพอันนั้น ก็ยังติดตาเราอยู่เลย ในใจนึกอยู่อย่างเดียวว่าเมื่อไรหนอ เราจึงจะได้บวชเมื่อไรหนอเราจึงจะได้บวชอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา